สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำคาร์โบไฮเดรตชนิดพิเศษ อาหารลดน้ำตาลในเลือดสำหรับคนเป็นเบาหวานนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคเบาหวานเกิดจากร่างกายผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้น้อยลงหรือว่าไม่ผลิตเลยนะครับซึ่งฮอร์โมนอินซูลินมีหน้าที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับเมื่อร่างกายขาดฮอร์โมนอินซูลินก็จะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นสูงขึ้นจนกลายเป็นโรคเบาหวานครับหากปล่อยให้น้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานๆนะครับก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาครับเช่นโรคหัวใจขาดเลือดโรคหลอดเลือดสมองรวมถึงโรคไตวายเรื้อรังนะครับดังนั้นการควบคุมระดับน้ำตาลจึงเป็นสิ่งสำคัญครับปัจจัยหลักที่จะทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีคือการเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆครับในการเลือกรับประทานอาหารแล้วก็แนะนำคาร์โบไฮเดรตชนิดพิเศษนะครับซึ่งเป็นตัวช่วยที่จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้แก่ผู้ป่วยเบาหวานครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานกลุ่มอาหารที่มีผลต่อน้ำตาลในเลือดโดยตรงคือกลุ่มอาหารคาร์โบไฮเดรตครับเพราะว่าเมื่อรับประทานอาหารกลุ่มนี้เข้าไปแล้วร่างกายจะย่อยให้กลายเป็นน้ำตาลแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดครับหากรับประทานอาหารกลุ่มนี้นะครับผิดวิธีหรือว่ามากจนเกินไปก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงซึ่งไม่ดีต่อร่างกายครับสำหรับเคล็ดลับการเลือกอาหารกลุ่มนี้มีอยู่3ข้อดังต่อไปนี้ครับข้อที่ 1 งดอาหารน้ำตาลสูงนะครับแนะนำให้งดอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลมากๆครับเช่นน้ำหวานน้ำผลไม้น้ำอัดลมแล้วก็ขนมหวานต่างๆนะครับเช่นคุกกี้บราวนี่โดนัทรวมถึงขนมไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับหากผู้ป่วยเบาหวานรับประทานอาหารเหล่านี้เข้าไปมากๆนะครับก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงครับดังนั้นควรเลือกอาหารหวานน้อยมีส่วนประกอบของน้ำตาลต่ำๆนะครับก็จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีครับข้อที่ 2 ลดคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเพิ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตจะมีผลโดยตรงต่อระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานครับควรลดคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเช่นข้าวขาวครับเพราะว่าเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วร่างกายจะย่อยให้กลายเป็นน้ำตาลและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงหลังรับประทานอาหารครับดังนั้นควรเพิ่มอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือขนมปังโฮลวีตหรือคาร์โบไฮเดรตชนิดพิเศษที่มีคุณสมบัติ slow release ครับซึ่งจะช่วยให้ปลดปล่อยน้ำตาลออกมาอย่างช้าๆร่างกายจะดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลงครับระดับน้ำตาลจึงไม่สูงตั้งแต่แรกหลังรับประทานอาหารเมื่อเทียบกับคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวครับจึงดีต่อผู้ป่วยเบาหวานในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับข้อที่ 3 เลือกอาหารกากใยอาหารสูงครับข้อนี้สำคัญนะครับแนะนำให้รับประทานผักให้มากขึ้นโดยเฉพาะผักใบเขียวควรมีอยู่ในทุกมื้ออาหารครับเพราะว่าอุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมายและที่สำคัญคือ มีใยอาหารสูงครับจะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมันจากอาหารได้จึงมีส่วนช่วยทำให้น้ำตาลและไขมันในเลือดลดลงได้ครับถ้าผู้ป่วยเบาหวานเลือกรับประทานอาหารได้ตาม3เคล็ดลับนี้นะครับจะสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีครับแต่ในชีวิตจริงครับหลายคนทำงานไม่มีเวลาเลือกอาหารนะครับหรือว่าบางคนไม่ชอบรับประทานผักครับจึงทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีทำให้เครียดทั้งการเลือกอาหารแล้วก็น้ำตาลในเลือดของตนเองนะครับคุณภาพชีวิตแย่ลงแล้วก็ไม่มีความสุขครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำตัวช่วยที่จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้แก่คนที่เป็นเบาหวานครับนั่นก็คืออาหารทดแทนสูตรครบถ้วนสำหรับผู้ป่วยเบาหวานครับ อาหารทดแทนสูตรครบถ้วนสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเป็นอาหารที่มีส่วนประกอบของสารอาหารที่จำเป็นครบทั้ง5หมู่ครับมีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตชนิดพิเศษได้แก่ไฟเบอร์ซอลทูและซูโคมอลซึ่งทั้งสองเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดพิเศษซึ่งได้แนะนำไปตอนต้นว่าดีต่อคนที่เป็นเบาหวานครับเพราะว่ามีคุณสมบัติ slow release ช่วยให้มีการปลดปล่อยน้ำตาลออกมาอย่างช้าๆระดับน้ำตาลจึงไม่ขึ้นสูงตั้งแต่แรกหลังรับประทานครับนอกจากนี้ด้วยคุณสมบัติถูกย่อยและดูดซึมช้าทำให้อาหารสามารถเคลื่อนที่ไปยังลำไส้เล็กส่วนปลายส่งผลต่อการหลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า GLP-1 ครับ GLP-1 เป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากๆนะครับจะไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนอินซูลินเพิ่มขึ้นช่วยให้คุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้นและ GLP-1 ยังควบคุมความหิวความอิ่มอีกด้วยนะครับช่วยลดความอยากอาหารได้ทำให้อิ่มนานดีต่อผู้ป่วยเบาหวานและคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักครับอาหารทดแทนสูตรครบถ้วนสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานทุกระยะนะครับคือตั้งแต่แรกเริ่มที่คุณหมอให้ปรับพฤติกรรมเพียงอย่างเดียวหรือแม้จะเริ่มรับประทานยาแล้วหรือตั้งครรภ์ก็สามารถรับประทานได้ครับนอกจากนี้ยังเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้หรือผู้ที่เสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานและคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักก็สามารถรับประทานได้เช่นกันนะครับเพื่อควบคุมน้ำตาลและน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมครับอาหารทดแทนสูตรครบถ้วนสำหรับผู้ป่วยเบาหวานสามารถใช้แทนเป็นอาหารหลักหรือเป็นอาหารเสริมระหว่างมื้อก็ได้ครับสำหรับคนน้ำหนักเกินแนะนำรับประทานแทนมื้ออาหารหลักได้เลยครับเพราะช่วยควบคุมปริมาณพลังงานต่อวันแต่ไม่แนะนำให้ทดแทนทั้ง3มื้อเลยนะครับแต่ถ้าน้ำหนักน้อยแนะนำรับประทานเสริมระหว่างมื้อครับต้องบอกว่าการควบคุมอาหารในระยะยาวไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอาหารทดแทนสูตรครบถ้วนสำหรับผู้ป่วยเบาหวานจึงเป็นอีกตัวช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีและกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคนที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์นี้นะครับนอกจากการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมแล้วนะครับควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็รับประทานยาหรือฉีดยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะครับก็จะช่วยให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมได้ครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย